โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้
เย้
นะครับนะก็เข้ามาอีกแล้วนะครับผมสับ Minecraft เช่นเคยและในวันนี้เรามากันใน Minecraft Lucky Block กับคุณชิโนบิกันอีกแล้ว
เย้
เย้โอ้โหตีแรงจังเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาสามารถกดใต้มุมขวาบนกลับไปดูได้เลยนะครับผมนะโดย Lucky Block ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Lucky Block ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับผมนะก็อาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยโอเคครับผมนะแต่ว่าถ้าจะมาเปิดเฉยๆเนี่ยมันก็ไกลอยู่เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจึงจะมาเปิด Lucky Block ปะทะกับเจ้าอิตาโดริยูจิได้ครับผม นี่ นี่ครับผมนะก็คือโอ้โหข้ามเรื่องกันเลยไหมเออข้ามเรื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ว่าก็อยู่แบบในโครงข่ายเดียวกันอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
เออใช่อยู่เออให้มีส่วนร่วมนิดนึงโอเคเราดู Lucky Block ก็แน่นอนครับผมนะก็จะเปิดกันทั้งหมดแปดสิบกล่องเหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแปดสิบกล่องนี้ผมจะได้อะไรบ้างแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคนะมาผมไปฝั่งนู้นเลย lucky block ครั้งนี้ขอแบบดีๆเถอะครั้งที่แล้วนี่ถ้าใครดูนี่คือแบบมันเกลือมากเกลือจริงนะครับนะโอเคมาเปิดกล่องแรกโอเคได้เบียร์คอนมาไม่เป็นไรนะเปิดต่อปึ๊บเฮ้ย ender pearl เอาว่าครั้งที่แล้วไม่ได้เนี่ยโอเคได้นาฬิกาผมนะแล้วก็เฮ้ยนี่มาแล้ว เอาว่าดาบเล่มแรกไปแล้วเดี๋ยวแล้ว แล้วชีเวนอะไรมาได้แต่โกโชก็ยังทำ damage อะไรไม่ได้มากนะครับผม ไอ้เปิดมาเฮ้ย ดาบเล่นโกคุอ้าวว่ารอบนี้มานะเปิดมาดีนี่ไปถึงสิบก่อนได้มาสองอันแล้วโอเคได้ขวานทองมาแล้วก็เอ้ยได้อีกแล้ว ดาบทาจิโร่ เฮ้ยเอาว่ารอบนี้ดวงมันมาครับผมนะเฮ้ยไปกันต่อครับผมโอเคเปิดมาปุ๊บเอ้ย เอาว่ะอูน้องคาบูรามันรู้เฮ้ยเอาว่ะงูของโอมันไนครับผมเฮ้ยว่ารอบนี้มาครับนะบอกแล้วอิตาโดริยูจิก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับผมนะโอเคเปิดต่อ ขอเกลืออีกอะอ่ะกล่องมาครับผมนะเกลือไม่เป็นไรโอเคเป่ามาอุ้ย ดาบเป็นก็คู่อีกแล้วเออก็ดีนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมนะว่าสิ่งที่ดีที่สุดในครั้งนี้คือดาบของน้องโยริอิจินั่นเองครับถ้าเกิดว่าได้คือแบบ จี easy win เลยเอาจริงป่ะ โอเคแล้วก็เฮ้ยนี่ได้ชุดของโอเบนไนมาแล้วเออคุณเป็นไงบ้างคุณได้อะไรบ้างอุ้ย
ได้ได้ขวานทองมา
เฮ้ยเฮ้ยคุณช่วยผมหน่อยเฮ้ยไอ้นี่โอ้ชิดเฮ้ยน้องมาฮิโตะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห มาข้ามเลยเลยทีเดียวโอ้โหโดนโดนโอ้โหโอ้โอ้ my god โอ้เหือโอ้ยแก นี่บังอาจไหนมานี่เลยมานี่นี่โอ้ยแม่งแม่งเอ้ยมาผิดเรื่องไหมเนี่ยพี่เรื่องไหมช่วยหน่อยครับเออช่วยช่วยช่วยโอ้โหกะอะไรเหือ
มีแต่ขวานผมมีแต่ขวานทองอ่ะ
เอาใช้ไปแล้วใช้หมดแล้วใช้ไม่เป็นไรเราต้องช่วยกันเว้ยเราช่วยกันกำจัดไอ้ตัวนี้ลงก่อนเราโอเคโอ้โหมาแล้วกันตัวนี้เปิดชามมาแล้วโอ้เออตัวเออปืนนั่นแหละปืนนั่นดีมากของดีครับนะบอกเลยโนหนึ่งเป็นโมท่าโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่โดนโดนนี่โดนพิษไปดิโดนโดนพิษไปมามามาเออเออมันต้องตายไปต้องตายเออไม่โดนตอนนี้เลือดเหลือสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าเออโดนไปดีแน่ไงโดนปานเพลิงไปโอ้โหโดนอาณาเขตแต่ไม่โดนนะผมนะเอาจริงปะนี่เราเปิด lucky block หรือเรามาสู้มอนกันมาเนี่ยเอาเฮ้ยหายไปแล้วนะครับผมโอ้โหคือแบบผมจัดการเองครับน้องๆเออเจ้าเถอะนะครับผมนะโอเคเราไปเปิดกันต่อดีกว่านะเปิดตอนนี้ Ender Portal แหมใช่เป็น End หรือไงวะฮะโอเคเปิดต่ออันนี้โอ้โหฟางครับผมเกลือแล้วก็เฮ้ย ดาบซานิมิเออดีแหละโอ้โหรอบนี้ดาบมาว่ะแม่งรอบที่แล้วเกินจริงนะโอ้รอบนี้มาเต็มเราบอกเลยรอบนี้มาเต็มเออจะว่าไปเนี่ยยังไม่ได้แอปเปิลทองเลยเนี่ยถ้าใส่ไฟเราเสียเปรียบนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้มี lucky block มาอันนึงเปิดปุ๊บโอ้โหเบคอนจะเกลือไปไหนวะฮะขอดีกว่านี้ได้ไหม
ได้ดาบชิโนบุมาแล้ว
เฮ้ยดาบชิบูเออก็ดีอยู่ดีอยู่จังหวะนี้เปิดมาเบียคอนอย่างเงี้ยอะเบคอนเยอะจังเลยตอนนี้เหลือห้าสิบกล่องแล้วก็อันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นล็อกธรรมดาโง่ๆไม่มีอะไรมากนะโอเคเกลือ
ได้ได้ไข่ได้ไข่
เกลือ ก็อะไรเฮ้ยโอ้โหผมได้ดาบโกโจอีกแล้วอะซ้ำสองเล่มมาเนี่ยว้าเปิด lucky block นะคะได้โอ้โหได้ enchant มาแต่ไม่มีทั่งนะครับถ้ามีทั่งก็ตีได้โอเคโอ้โหดาบโกโจสามเล่มนะครับจังหวะนี้จังหวะนี้สามเล่มโอ้โอ้โหคาบูรามารุสองตัวแล้วครับนะโอเคจังหวะนี้จะจะเก็บ streak ไปไหนเอาวันนี้สมุดสอง streak แล้วครับนะแล้วยังไงจังหวะนี้ดาบของทันจิโร่โอ้โหสองเล่มแล้วแม่งจะเยอะไปไหนวะแล้วประเด็นคือมันต้องเล่นเดิมเลยไม่เข้าใจเลยรอบนี้นี่คือแบบว่ามาเป็น double นะครับผมนะบอกเลยมาเป็น double ทีเดียวนะครับโอเคกระดาษก็โง่มาครับนะชุดของเรนโกคุโอเคโอ้โหขอเรนโกคุแล้วกันนะมาเรนโกคุแหมครั้งนี้ใส่โอบนายไปแล้วให้ขอเรนโกคุบ้างนะครับผมโอเคเปิดมานี้โอฮากิขนมไม่มีอะไรมากของกินแล้วตอนนี้นะอยากได้แอปเปิลทองอ่ะแต่มันไม่มีเลยอ่ะไม่มาเลยอ้าวดาบโอบนายมาแล้วครับนะโอเคผมตอนนี้กี่เล่มแล้วไม่รู้ มารอบนี้ดวงอ่ะของผมบ้างแหละโอ้โหแล้วเซตด้วยขยะมาอีกโอ้เต็มตัวเสียเวลาอีกโอเคเปิดต่อครับผมนะสี่สิบห้ากล่องเปิดไปโป้ง Ender Pearl โอเคสวยงามครับผมนะ Ender Pearl แล้วก็สุรบิดสุรบิดโอเคกระดาษโง่ไม่มีอะไรเกลือดังโง่ครับผม เกลือ โอ้โหมาอีกแล้วไม่ ไอ้งูตัวนี้เยอะไปไหมพี่เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วคุณทำอะไรเนี่ยยิงเบคอนเหรอเปิดต่ออุ้ยบอกโอ้โหบอกเพิ่มอ๋อเออว่าจริงด้วยเราไม่ได้เพิ่ม luck เลยท่านผู้ชมเอางี้เราลองเพิ่ม luck กันดีกว่าผมนะตีโอ้โหบวกหนึ่งร้อยเอาว่ะ luck บวกหนึ่งร้อยรอบนี้โยริอิจิจะมาหรือไม่เปิดมาปึ้ง What the fuck เอาจริงดิทำจริงแม่งก็อย่างนั้นไม่ต้องมี luck ดีกว่าครับนะเฮ้ยมี enchant ไว้เอาว่ามี enchant มาครับนะเอ้ยพอเราน่าจะ enchant ได้อยู่นะโอเคไม่เป็นไรเราเก็บเรื่อยๆครับนะโอเคผม Ender Pearl ไปอะรอบนี้นี่มันเป็น streak ของ Ender Pearl หรือไงวะฮะมี Ender Pearl มาเนี่ยโอเคชุดโอบาไนอีกอะเอามาอุ้ยแอปเปิลทองเอามาแล้วนะแอปเปิลทองโอ้โหเยอะมากอาหารหมดอ่ะกินก่อน เฮ้ยรอบนี้ดวงมาเว้ยอยากได้ของ rare ๆได้ป่ะขอแบบยูริจิได้ไหมยี่สิบแปดกล่องเนี่ยมา ฮึบกล่องเปล่าโอเคปึ๊บอ่ะความไม่มีอะไรขยะอันนี้ไม่มีเลยเฮ้ยอันนั้นใครเนี่ยโอ้ตกใจโอ้จะไหน
ปืนคู่นะ
มีแต่ปืนเลยเหรอ คืออะไรก็โกงเกินโด
มีปืนคู่นะ
อ่ะเปิดเปิดเปิดเหมือนยังเปิดเหมือนยัง
เปิดหมดแล้วได้ดาบได้ดาบมาสี่เล่ม
โอ้ยแต่สีเล่มเออก็เยอะอยู่โอ้โห
รอบนี้รอบนี้แบบใช้ใช้ดวงไปหมดแล้วไง
ผมได้เปิดหมดนะเห็นมีปึ๊บโหเกลือเกลือโอ้โหชุดหน่วยเนี่ยชุดหน่วยไม่เอาอ่ะใส่เลยกูอู้วิเทอร์คุณจัดการดิปืนอะปืนอะล่อแม่งดิ เออเออสวยงามเออมาครับนะตอนนี้เราปานวาลีพุ่งปานวาลีพุ่งเข้าไปพุ่งไปพุ่งพุ่งไปหาคนถามเออว่ารอบนี้ว่าผมนะรอบนี้เออครั้งที่แล้วเราต้องยอมสยบให้มันแต่รอบนี้เราไม่อ้อยยอมไม่ยอมรอบนี้ไม่ยอมนี่เออโคตรเฟี้ยวนี่แหละของจริงบอกเลยมาผมนะขอขอกินแอปเปิลทองแป๊บแย่ว่ะเอาว่ะรอบนี้มาผมนะโอเคเปิดต่อปึ๊บเกลือสิบเจ็ดสิบหกอันนี้อะไรเนี่ยข้าวปั้นเปิดต่อโอเคไม่มีอะไรเกลือแอปเปิลปึ๊บสปองโอ้เจ็บเจ็บเปิดต่อปึ๊บโอ้โหเกลือครับผมนะโอเคเหลือสิบกล่องสุดท้ายละไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยจะหมดแล้วนะครับผมนะงั้นเอางี้สิบกล่องสุดท้ายเนี่ยแหมตอนแรกกะจะเพิ่มโชคแต่ลืมไปไม่มีโชคเลยลืมไปนะครับเดี๋ยวนะอ๋อมีมีมีบล็อกทองอยู่อันหนึ่งโอเคบล็อกทองน่าจะได้อยู่นะครับผมโอเคได้มาหกสิบ อ่ะหกสิบก็หกสิบครับผมมาลองดูเปิดปุ๊บ
เอาเพชรเอาเพชรผมไปก็ได้นี่เพชรไปก็ได้
เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหมีเพชรมาให้ครับนะโอ้โหยี่สิบก้อนไม่มีกล่องคราฟอ่ะเอาไม่เป็นไรเอาเท่านี้แหละเอาเท่าที่มีปึ๊บโอเคเราได้มาสามหกกี่กล่องก็ไม่รู้นะครับผมนะโอเคจังหวะนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกล่องสุดท้ายผมนะมาเปิดกล่องแรกปึ๊บโอ้โหเกลือครับผมนะเปิดกล่องที่สองปึ๊บโอ้โห ไม่อยากได้ชุดได้อยากได้กางเกงอ่ะเออถ้าได้กางเกงก็ครบเซตเลยนะครับโอเคเปิดมากล่องนี้แม่งมาอีกแล้วทำไมมันมาแต่ของเดิมๆวะโอ้โห เอาว่ะโอ้โหและสุดท้ายของเรากล่องสุดท้ายของเราโยริจิจะออกหรือไม่หนึ่งสองสาม โอ้โหบล็อกทองเอามาทำเพื่อโอเคไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเออก็ก็ก็ได้เยอะอยู่นะเออของก็ดีอยู่ไม่ได้แย่แต่นะเมื่อกี้ผมได้นี่ enchant มาลืมไปไม่มีลาพิษมันจะ enchant ยังไงวะโอเคครับผมช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาสรุปของดีกว่านะครับผมนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น Ender Pearl ใช่ไหมเออ Ender Pearl นี่เยอะจริงนะครับผมนะ Ender Pearl โอ้โหสองกองด้วยเอาเอามาว้าไปไหนโอเคแล้วก็มีชุดโอบานไนแล้วก็ไอ้งูเนี่ยเยอะจังเลยวะฮะแม่เยอะจริงๆเลยนะครับผมส่วนดาบเนี่ยเอางี้เราจะขอไม่นับเล่มซ้ำแล้วกันนะจะมีอาดาบของจิโร่เรนโกคุโกโจ และก็ซันเนมิอ่าโอเคเราจะมีทั้งหมดสี่เล่มนะไอ้ที่เหลือนี่คือซ้ำหมดเลยอ๋อแล้วก็โอบานายด้วยนะครับผมนะลืมไปโอบานายด้วยแหมลืมน้องได้อย่างไรนะครับผมนะก็โอเคส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็แบบว่าเป็นขยะธรรมดาแล้วนะครับผมนะก็โอเคเป็นไงบ้างคุณคุณเป็นไงบ้างครับผมนะคุณได้อะไรมาบ้าง
อยู่ในกล่องเลยนะ
เอาอยู่ในกล่องแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูของคุณชิโดบิดีกว่าครับผมนะคุณชิโดบิได้โอ้โหเค้กเอ้ยคุณไม่ใส่กางเกงอ่ะเนี่ยคุณไม่ได้กางเกงไม่ใช่เหรอ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วอ๋อโอเคงั้นผมขอกางเกงแล้วกันนะผมไม่กางเกงใส่อ่ะโอเคนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดซึ่งก็ถือว่าของก็ ก็ได้อยู่นะรอบนี้ไม่ได้แย่นะครับนะคือรอบที่แล้วผมเกลือแบบเกลือจัดๆเลยนะแต่ว่าเฮ้ยรอบนี้แม่งได้อยู่ว่ะนี่ครบเซตทำมีดาบห้าเล่มอ่ะเออไม่ธรรมดาโดยศัตรูที่เราจะมาปะทะกันในวันนี้นั่นก็คือน้องอิตาโดรินั่นเองใช่ไหมซึ่งก็ถือว่าพลังของน้องเขาไม่ธรรมดาเลยครับผมนะเป็นถึงระดับพระเอกแถมมีน้องสุกุนะฝังอยู่ด้านในเนี่ยแม่ต้องโหดแน่ๆเลยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าของของเราสองคนเนี่ยน่าจะช่วยกันกำราบเจ้าอิตาโดริได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่าใช่แล้วนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับแต่ว่าผมทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถเอาชนะน้องอิตาโดริได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมเลยดีกว่าผม ไปกันเลย ตีโอเคตอนนี้เปิดแล้วนะโอ้โหตอนนี้มีเปิดแล้วแล้วก็โอ้โหระวังกันนะนี่อืมชาร์จใส่ตอนนี้ชาร์จเร็วมากแต่ไม่เป็นไรกันนะโอ้โหวันนี้เออเออลุมมันลุมมันเอาวะเอาวะโอ้โหโอ้โหแม่งลงไปในท่ออ๋ออยู่นี่นี่โอ้โหข้างหลังเอาวะมันต้องสู้ในที่แคบด้วยก็ไม่รู้นะครับนะโอเคผมตอนนี้ดาบผมเยอะผมเปลี่ยนเปลี่ยนดาบเล่นๆนะครับนะตอนนี้นี่เอ้ยโอ้โหเลือดเยอะเหมือนกันนะเลือดเยอะเลือดเยอะโอ้ยเลือดเลือดโอ้ชิดโอ้ชิดโอ้ผมโดนเอออ๋อมันเป็นร่างสุกุนะแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหก็แรงแรงมากตอนนี้โอ้เลือดอืมโอ้โหโอ้โหสุกุนะสุกุนะใจเย็นลูกเออแล้วร่างน้องออกมาโอ้โหโอ้โหครับเขต
กลางอาณาเขต กลางอาณาเขต
โอ้ my god ถอยก่อนนะครับเนี่ยไม่ไหวว่าไม่ไหวไหมเพราะดูกล่องแตกรอบนี้ใช้อันนี้พอไปเฮดโพฮึบออกมาเลยลูกออกมาขุดขุดขุดขึ้นมาขุดมาเออขุดขึ้นมาแหมต้อง ใครคือแบบต้องมาช่วยขุดนะครับนะ monster นี่คือแบบขึ้นกันเองไม่ได้ใช่ไหมโอเคจังหวะนี้เอาไม้ครับนะมาตั้งตัวได้แล้วจังหวะนี้ขอชาร์จสุกุนะหนึ่งทีไม่ใช้ปานนี่ว่ะต้องใช้ปานของเรื่องเรียวคุเนี่ยต้องต้องตีระยะไกลนะครับนะอย่าให้อย่าให้มันประชิดระวังมันประชิดโอเคตอนนี้คุณชิโนบิเขาถ่วงให้อยู่แล้วก็จะรีบเข้าไปเข้าไปโกชูเออเอาชิโนบุไปเอาพิเอาพิชิโนบุไปนี่ โอ้ไปนู่นแล้วโอ้โหทำไมวงการต่อสู้มันไกลเหลือเกินปูปืดปานปานมาลีไปปานมาลี
สามร้อยแล้วอาณาเขตกลางอาณาเขต
ปานมาลี โอเคโอ้โหกาอาณาเขตอีกอ่ะโอ้โหอาณาเขตหมดตรงนี้พอดี เอาวะผมจะโดนแล้วก็จะปาเข้าไปแปะโอเคจังหวะนี้มาแล้วเอ้าเฮ้ยไปไหนแล้ว เอ้าเฮ้ยหายเลย เดี๋ยวนะ หรือว่าตายแล้ววะโดนอาณาเขตตัวเองเหรอเป็นไปได้เหรอ
หายไปแล้ว
โอเคเอางี้ผมไม่ไหวละเราลองเสกมาดูนะครับนะดูดิว่าอยู่ไหนโอ้โอ้มาเนี่ยจังหวะนี้มาแล้วนะนัวมากโอ้ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โอ้ my god โอ้โอ้นี่มันอะไรกันโอ้โหจบแล้วนะครับสุคุนะของเราไม่ไม่เห็นแล้วตอนนี้สุคุนะอยู่ไหนไม่รู้แล้วนะครับโอ้โหมีทันจิโร่เต็มไปหมดโอเคนะครับโอ้โหหายไปไหนแล้วไม่รู้นะอันว่าช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวเรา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 กลับ spawn ดีกว่าไหมเรากลับโอ้โหอันนี้เยอะเกินนะเรามองไม่เห็นละ วุ่นวายมากนะถือว่าโอ้โหสุคุนะก็ก็อาจจะแพ้นะครับนะคือ
เราเราชนะสิเขาถือว่าถ้าตัวแตกอ่ะ
เออก็แบบห้าสิบห้าสิบนะครับนะก็ไม่รู้นะว่าเราจะชนะหรือแพ้นะทีนี้ก็ที่จะจากกันแน่นอนครับผมนะเมื่อกี้เรามีการบวกกับพวก monster ไปแล้วคราวนี้เนี่ยเรามาลองบวกกันเองบ้างดีกว่า เออมาเมื่อกี้เนี่ยลองตีกับสุคุนะไปละแม่งไม่ไหวป่ะรอบเนี่ยลองตีกันเองดูดีกว่านะครับดูซิว่าจะไหวไหมเออแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มดูกันเนี่ยผมขอบอกกันเลยนะว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้มันยังไม่สามารถใช้ปานตบกันได้นะก็ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับถึงจะใช้ได้ก็ต้องรอต่อไปนะครับผมนะก็ถือว่าจะใช้กระบวนท่าในการเข้าไปฝันแล้วกันเนอะคิดซะอย่างนั้นโอเคคุณไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลยโอเคพร้อมนะสาม สอง หนึ่งเริ่มได้ โอเคก็จะดีมาแล้วนะผมกับคุณชิโนบิใครจะชนะนะครับผมนะโอเคอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะโอเคตอนนี้ผมพุ่งพุ่งเข้ามาโอ้โหตกบัตรต้องรู้ถึงนะอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรอุ้ยโอ้โหใช้ปืนใช้ปืนโอ้โหใช้ใช้ปืนมาใช้ปืนโอ้โหใช้ปืนโอ้ใช้ปืนใช้ปืนโอ้โอ้ใช้ปืนโอ้โอ้โอ้ใช้ปืนใช้ปืนเออมาดีก็ก็มาครับปืนปืนปืนแล้วไงปืนแล้วไงปืนไง ขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวว่าบอกเมื่อกี้เร็วไปหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าผมกากไงเออเมื่อกี้แบบพลาดนะครับนะโอเคมาเอายังมาแล้วนะหนึ่งสองสามโอเคตอนนี้โอ้โหมาเนี่ยปืนอย่างเงี้ยมาไงผมจะชนะปืนให้ได้เว้ยเออเออเอออึ๊บอึ๊บเออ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 จะดีไหม เออเออ เออ เออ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 ส่งส่ง เออโอ้โหมองไม่เห็นละมองไม่เออโอเคตอนนี้เออมาเออโอ้ เออ มองไม่เห็น ฮึบ โอ้ตอนนี้โอเคตอนนี้โอ้เอ้า โอ้โหตีได้อะครับน้องๆก็คือแบบแหมพี่โหดเกินนะจริงไม่หรอกตีได้ก็ตายไปหลายรอบอ่ะก็แฟร์ๆกันไปนะครับหน่อยก็คืออย่าไปซีเรียสนะก็ถือว่าทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแหมวันนี้หน่วยจริงๆไหมโอเคนะครับนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับการเปิด lucky block ปะทะกับน้องอิตาโดริยูจิเป็นยังไงบ้างครับผมนะ อ่าก็ถือว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าถือว่าสู้กับอิตาโดริอ่ะคือเราก็ชนะแน่ๆครับผมนะคือน้องเขาตายแล้วก็ถึงเปลี่ยนสุกุนะนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าน้องสุกุนะเขาโหดเกินไปจริงๆนะทำให้เราไม่สามารถเอาชนะได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเออก็ก็ก็น้องเขาโหดจริงๆอะนะก็ต้องยอมรับนะครับผมนะเออนี่ยิงเข้าดังเอออิโนสเกะฮัลโหลอิโนสเกะเออโอเคครับสวัสดีผมคุณตะเกียบซีขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะแล้ว ใครจะอะไรวะนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye จ้า
ตาย
bye bye โอ้โหโคตรแรง
<chuckles> บาย